สาระ หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม
สิทธิของเด็ก เด็กหมายถึง บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ ยังไม่บรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย ดังนั้น กฎหมายจึงมีการกำหนดสิทธิของเด็กไว้ 4 ประการดังนี้ 1. สิทธิที่จะมีชีวิต คือ เด็กทุกคนจะต้องอยู่รอดปลอดภัย ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา จนถึงคลอดออกมาเป็นทารก 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง ให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา โดยรัฐต้องจัดให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาภาคบังคับ เป็นเวลา 12 ปี โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย และ 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วม โดยเด็กทุกคนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ในชุมชนได้ หลังจากที่เด็กๆทุกคนได้ทราบแล้วว่า สิทธิของเด็กมีอะไรบ้าง ทีนี้จะชวนเด็กๆทุกคนมาทำกิจกรรมพัฒนาการคิดแสนสนุก เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปทำกิจกรรมข้อที่ 1 กันเลย กิจกรรมข้อที่ 1 จากภาพเป็นสิทธิของเด็กในด้านใด ระหว่างสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา กับสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง เฉลย สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เพราะเป็นสิทธิที่จะช่วยให้เด็กทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง กิจกรรมที่ 2 การกระทำในภาพส่งผลต่อเด็กอย่างไร ระหว่างทำให้เป็นคนกล้าแสดงออก กับทำให้เกิดความปลอดภัย เฉลย ทำให้เกิดความปลอดภัย เพราะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน กิจกรรมที่ 3 นักเรียน เลือกนำหมายเลขหน้าข้อความ เติมลงในแผ่นภาพให้ถูกต้องตรงตามสิทธิของเด็ก ข้อความที่กำหนดมีดังนี้ 1. ได้เรียนร้องเพลงที่ตนชอบ 2. ได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 3. คุณแม่พาไปหาหมอยามเจ็บป่วย 4. เขาร่วมทำบุญตักบาตรที่วัดในวันหยุด เฉลย สิทธิที่จะมีชีวิต คือหมายเลข 2 สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง คือหมายเลข 3 สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา คือหมายเลข 1 สิทธิที่จะมีส่วนร่วม คือหมายเลข 4 สิทธิของเด็กที่กล่าวมาข้างต้น เป็นสิทธิที่จะช่วยให้เด็กๆทุกคนเข้าถึงโอกาสและมีความปลอดภัย สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำกิจกรรมถูกๆข้อไหมคะ เด็กๆ คะ การได้รับสิทธิจะช่วยให้เด็กๆทุกคนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ดังนั้น ทุกคนอย่าลืมรักษาสิทธิของตนด้วยนะคะ